การจัดงานการแสดงสินค้าอาหารในปี 2554 หรือว่าหลาย ๆ ท่านรู้จักกันในนามของ THAIFEX-World of food ASIA 2011 นะคะ งานในครั้งนี้ค่ะเราจัดขึ้นเพื่อส่งเสริม และก็แสดงศักยภาพทางด้านการผลิตอาหาร เทคโนโลยี รวมถึงทางด้านการบริการที่เกี่ยวข้องในภาคอุตสาหกรรมอาหารไทย เข้าสู่เวทีการค้าระดับสากลค่ะ นอกจากนี้งานในครั้งนี้ยังเป็นการส่งเสริมแนวทาง การพัฒนาประเทศไปสู่การเป็นศูนย์กลางการค้า รวมถึงการจัดแสดงสินค้าอาหารที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกด้วยนะคะ Good afternoon, distinguished guests, all of the press, ladies and gentlemen. On behalf of the Department of Export Promotion, the Ministry of Commerce, I would like to welcome all of you to the press conference to announce the organization of the THAIFEX-World of Food Asia 2011. This event aims to demonstrate to the world the exceptional food producing capabilities of the Thai food industry and related businesses. It also aspires to become one of the prominent food exposition in Asia Pacific. And this event going to start from 25th of May until 29th of May at Impact เมืองทองธานี และเพื่อที่เริ่มต้นนะคะทุกท่านได้เห็นภาพรวม รวมถึงเข้าใจนะคะแล้วก็ได้เห็นรายละเอียด แล้วก็ไฮไลท์ที่น่าสนใจสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ดิฉันขอกราบเรียนเชิญคณะผู้บริหารจากกระทรวงพาณิชย์ รวมถึงองค์กรสนับสนุนที่เกี่ยวข้องนะคะ ให้เกียรติขึ้นแถลงข่าวบนเวทีค่ะ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณนันทวันสกุลตนาถท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณฉัตรชัยบุญยรัตน์ท่านรองประธานกรรมการหอการค้าไทย Again, I would like to invite Mr. Michael Dwyer, Vice President, Asia Pacific of Koelnmesse. ก่อนอื่นนะคะดิฉันขอเริ่มต้นนะคะจากท่านอธิบดีก่อนในฐานะเจ้าบ้านนะคะในวันนี้ให้ท่านได้แนะนำภาพรวมนะคะรวมถึงรายละเอียดที่น่าสนใจสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็งาน THAIFEX หรืองานแสดงสินค้าอาหารเพื่อการส่งออกครั้งนี้เนี่ยนะคะ ก็จริงๆกรมจัดมาแล้ว 20 ครั้ง น้องๆผู้สื่อข่าวก็อาจจะคุ้นเคยนิดนึงนะคะ อยากจะบอกว่างานวัตถุประสงค์ของงานเนี่ยหลักๆก็คือเพื่อส่งเสริมการส่งออกสินค้าอาหารแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นเวทีที่ผู้ประกอบการไทยเนี่ยจะได้มีโอกาสแสดงศักยภาพของสินค้านะคะศักยภาพทั้งในแง่การผลิตในความหลากหลายของสินค้าไทยในคุณภาพของสินค้าไทยให้กับผู้นำเข้าจากต่างประเทศที่กรมเชิญมาร่วมงานเนี่ยได้เห็นได้มีโอกาสสั่งซื้อได้คู่ค้าได้มีโอกาสเจอกันนะคะนอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่แถมมาเนี่ยก็คือ เป็นงานที่เปิดโอกาสให้ประชาชนคนไทยเนี่ยได้เห็นถึงศักยภาพของสินค้าอาหารส่งออกของประเทศได้ ให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีว่าสินค้าไทยเนี่ยมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับของต่างประเทศนะคะจะได้ทุกคนจะได้ กินของไทยใช้ของไทยค่ะ
เรียกว่าเป็นผลตอบรับที่เพิ่มจำนวนขึ้นตลอดทุกๆปีเลยนะคะสำหรับกรมส่งเสริมการส่งออกเองต้องบอกว่าฐานะเป็นหน่วยงานภาครัฐที่สนับสนุนการส่งออกเห็นได้จากกิจกรรมแล้วก็นิทรรศการมากมายนะคะท่านมีความคิดเห็นถ้าบอกว่าในแนวของผู้ประกอบการท่านคิดว่างานนี้น่าสนใจแล้วก็สำคัญขนาดไหนคะ
คืออุตสาหกรรมอาหารเนี่ยทุกรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยก็บอกว่าอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญที่สุด นะครับของประเทศไทยแล้วก็ให้ความสำคัญมาโดยตลอด อุตสาหกรรมอาหารของเราเองเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากทางกระทรวงพาณิชย์โดยกรมส่งเสริมการส่งออก เนี่ยให้ จัดกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการออกงานแสดงสินค้าภายในประเทศงานแสดงสินค้าต่างประเทศ จัด trade mission ไปช่วยส่งเสริมการขายในต่างประเทศเนี่ยทางกรมส่งเสริมการส่งออกเนี่ยได้ช่วยเหลือทางอุตสาหกรรมเนี่ยมาโดยตลอดนะครับ อย่างที่ท่านอธิบดีได้เรียนเมื่อกี้เนี่ยนะครับว่าไอ้การจัดงานแสดงสินค้า THAIFEX เนี่ย จัดมา 20 กว่าครั้งแล้วนะครับผมว่า 20 กว่าครั้ง ซึ่งทางกรมเนี่ยก็เป็นเจ้าภาพมาโดยตลอดจนกระทั่งเมื่อสัก 7-8 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ทางกรมก็ได้ให้เกียรติทางหอการค้ากับทางโคโรนเมเซ่เนี่ยเข้ามาช่วยร่วมเป็น organizer ด้วยนะครับ มันสิ่งที่เราได้จากความร่วมมือของเราตรงนี้ก็คือว่า ทางโคโรนเมเซ่เนี่ยเป็นผู้จัดงานแสดงสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับสินค้าอาหารนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือที่โคโลน อนุก้านะครับซึ่งในอดีตที่ผ่านมา 20 กว่าปีเนี่ย ทางกรมส่งเสริมการส่งออกเนี่ยก็ช่วย ในการที่จะส่งเสริมให้ผู้ผลิตอาหารของไทยเนี่ยได้ไปร่วมออกงานแสดงสินค้าที่งานนั้นซึ่งจริงๆการไปออกงานนั้นลำพังแต่ละบริษัทไปเนี่ยคงไม่มีปัญญาไป นะครับแต่ทางรัฐบาลโดยกรมส่งเสริมการส่งออกเนี่ยก็ช่วย ให้เราจองพื้นที่แล้วก็ไปช่วยจัดแจงให้เราได้นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราร่วมมือกับงานกับโคโลเมเซ่ซึ่งเป็นเจ้าของงาน ก็ทำให้เราสามารถที่จะได้สิทธิประโยชน์ ในการที่ไปร่วมงานซึ่งใหญ่ที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราได้ประโยชน์อีกประการหนึ่งก็คือว่า ในช่วง แรกๆเนี่ยที่ทาง กรมส่งเสริมการส่งออกช่วยเราก็บ้างก็คือว่า งานแสดงสินค้า THAIFEX ของเราเนี่ย ก็มีพื้นที่อยู่ประมาณสัก600บริษัทนะครับที่มาร่วมงานไอ้600บริษัทที่มาร่วมงานนี้ก็ represent ประมาณ 90% ของผู้ส่งออกอาหารทั้งหมดของไทยนะครับ ก็เรียกว่าเต็ม นะงั้นงานมันก็ โอกาสที่มันจะขยายงาน ก็ลำบาก นะเราก็อยากจะทำให้ไปงานเป็น international มากขึ้นนะครับ เพราะอย่างปีนี้เนี่ยก็จะเป็นปีที่เราจะมีผู้ ต่างชาติเนี่ยมี National Pavilion International Pavilion เนี่ยจากประเทศต่างๆเนี่ยมาร่วมกับเราด้วยประมาณ 20 ประเทศ ซึ่งเดี๋ยวคงมีรายละเอียดนะครับ งานมันก็จะ international มากขึ้น เพราะมองงาน international มากขึ้น เวลาผู้ซื้อจากต่างประเทศมาเนี่ยก็คงไม่ได้มาดู มันมีแรงดึงดูดมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วยในการที่จะส่งเสริมไอ้กิจกรรมงานแสดงสินค้า THAIFEX เนี่ยให้มันมีชื่อเสียงมากขึ้นนะครับ
ถามท่านรองฉัตรชัยต่อนะคะ ท่านประเมินความแข็งแกร่งของภาคเอกชนในกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารอย่างไรบ้างคะ
ก็ ผมคิดว่า สินค้า อุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่มีมูลค่าเพิ่ม ภายในประเทศเนี่ย สูงมากนะครับ เมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมอื่น แล้วก็คนที่อุตสาหกรรมอาหารที่เราพูดถึงเนี่ยอาจจะเป็นผู้ผลิต แต่ว่าวัตถุดิบที่มาเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาจากเกษตรกร มันก็เป็นตลาดที่สำคัญสำหรับสินค้าเกษตรของพวกเกษตรกร นะครับ ก็ถ้าอุตสาหกรรมอาหาร เจริญเติบโตดี ก็จะช่วยส่งเสริม ให้ทั้งเกษตรกรเนี่ย รายได้ดีไปด้วย
ผู้จัดงานอาหารระดับโลกนะคะอย่างอนุก้านะคะวันนี้ท่านให้เกียรติแนะนำงานกับเราด้วย So let's turn the question to you, Mr. Michael. Actually, do you think Thailand has what it takes to become a leading food producing hub in Asia, and how?
Actually, I think Thailand already is a leading food producer in the world.
Oh.
There are a couple of number ones for the Thai food industry. I think Thailand is one of the largest, if not the largest, rice producer and exporter in the world. The same goes for seafood. The same goes for certain tropical fruit items and vegetables. So I think it's already there. What I think could be an issue to look at a little bit further in the future would be hygiene, packaging, and compliance to international marketing and hygiene standards at the end, which is, I think, well underway. The Thai industry is very much aware about that, but it's going on. The volume is very big. It's almost 28 billion US dollars for this year, an increase of 10% from last year, from 2010. And I think there are also a couple of high potential expansion opportunities for the Thai food industry available at the moment. For example, halal food, which is a very, very big market. It's expected to become $1 trillion US dollars of revenue within the next 5-6 years. At the moment, it's already at almost 700 billion US dollars, and there's a strong growth in it. So halal certification for anything non-pork items from the Thai food industry, I would think would be a must to really get into that market.
Another thing, of course, is that Thailand is right smack in the middle of the ASEAN region, which is almost 700 million consumers. And with such a strong industry already there and with such good quality already there, I think that's bound to expand.
ท่านไหนเห็นด้วยขอเสียงปรบมือนะคะว่าตอนนี้ประเทศไทยของเราได้เรียกว่าเป็นศูนย์รวม แล้วก็ถึงจุดที่ได้ถามท่านไปนะคะว่าศักยภาพของไทยในการที่เป็นศูนย์รวมทางด้านขนส่งเนี่ยเรียกว่าส่งออกอาหารนะคะแบบไหนยังไงท่านบอกว่าเนี่ยจริงๆเราถึงจุดนั้นแล้วนะเราเป็นรายใหญ่รายหนึ่งของโลกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของซีฟู้ดนะคะผักผลไม้ท่านก็บอกว่าอย่างเงี้ยเราก็จะได้พัฒนาทางด้านต่อๆไปมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น hygiene หรือว่าในเรื่องของ packaging นะคะแล้วก็เงินทุนที่ไม่ว่าเข้ามาจากการที่เราได้ส่งออกอาหารไปทั่วโลกนะคะก็มีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกๆปีด้วยนะคะเมื่อกี้ที่ได้ถามท่านผู้บริหารสองท่านบอกแล้วว่าปีนี้เราได้เพิ่มจำนวนบูธมากขึ้นแล้วก็มีบูธของ International ที่ให้เกียรติมาร่วมงานมากขึ้นคราวนี้เราต้องมาฟังกันบ้างว่าไฮไลท์นะคะที่น่าสนใจมีอะไรบ้าง So could you please give us a few highlights about the international pavilions in this event, please?
Okay. I'm very happy to say that we've been able to grow the international participation in THAIFEX by another 15% as compared to 2010. We are now at almost 500 non-Thai exhibitors in THAIFEX. So we have a 50-50 situation, Thai exhibitors and non-Thai, which is a very, very big achievement because we started out in 2004 with a purely domestic exhibition, almost only Thai exhibitors. So there's been a very, very strong growth on the international side, of course also on the Thai side.
ก็เรียกว่ามีจำนวนนะคะผู้ประกอบการนะคะจากต่างประเทศที่ให้เกียรติมาร่วมงานจัดแสดงสินค้านะคะในงานของ THAIFEX-World of food ASIA เนี่ยปีนี้ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบจากปีที่แล้วในปี 2010 เนี่ยเพิ่มขึ้น It's increased around 15%, right?
15, 1 5, yeah.
ประมาณ 15% นะคะแล้วก็ท่านก็บอกนะคะว่าในการที่จะจัดงานแสดงสินค้าเนี่ยเราก็พยายามที่จะให้มีผู้ประกอบการนะคะจากต่างประเทศในการที่จะมาแสดงรวมถึงผู้ประกอบการจากไทยเนี่ยอยากให้เท่าๆกันเลยถึงประมาณ 50-50 นะคะในปีต่อๆไปด้วยนะคะ
Which is quite an increase from last year. And some of the pavilions have been growing very strongly. For example, the Korean pavilion has doubled its size to 700 square meters, which is quite an achievement. Yeah, the pavilions we are having this year is Brunei, China, the European Union, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, the Philippines, Singapore, South Korea, Taiwan, Turkey, and the United States. And we have some new exhibitors also, for example, from Mexico, from some other European countries. So we also have Italy actually came in for the first time. So we are really gaining ground in terms of internationality, and I'm very happy about that.
ฟังแล้วก็ดูตื่นเต้นนะคะ ทางคุณไมเคิลนะคะก็ขอได้เพิ่มเติมนะคะท่านก็ได้บอกนะคะว่าในการจัดงานเนี่ยนะคะปกติเราก็จะเจอกันทั้งหมด 8 ประเทศนะคะในประเทศเพื่อนบ้านนะคะแล้วก็ overseas ที่บินมา ปีนี้ก็ต้อนรับน้องใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นเม็กซิโกนะคะรวมถึงทางยุโรปนะคะอิตาลีก็มาเป็นครั้งแรกกับเรานะคะในปีนี้ด้วยค่ะ
Not much. We are going to expect about 25,000 visitors, professional visitors, which we think is going to be an increase from last year too, where we had about 22,000. But the registration at the moment, the interest, the feedback we are receiving from the market is very encouraging.
ท่านก็บอกนะคะว่าจำนวนผู้เข้าชมงานนะคะในปีนี้คงจะมากขึ้นแน่นอนนะคะเพราะว่า feedback ที่กลับมาหรือว่าผลตอบรับเนี่ยดีเลยทีเดียวนะคะ Thank you very much, Mr. Michael. สุดท้ายนะคะฝากให้ท่านอธิบดีนะคะได้กล่าวเชิญชวนนะคะไปถึงผู้ประกอบการนะคะรวมถึงประชาชนที่จะมาร่วมงานเนี่ยก็บอกว่าแบ่งออกเป็น 2 ช่วงด้วยกัน 3 วันแรกเราจะมาเจรจาการค้าธุรกิจ ก็เรียกว่าฝั่ง international ก็มาพบกับผู้ประกอบการไทย แล้วก็ผู้ประกอบการนะคะจากต่างประเทศ รวมถึงอีก 2 วันเหมือนที่ท่านบอกว่าดีจังเลยนะคะที่ประชาชนชาวไทยอย่างเราๆดิฉันก็จะได้มีโอกาสทานอาหารนะคะในคุณภาพสินค้าส่งออก แล้วก็มีเมนูแปลกๆ แล้วก็ที่น่าสนใจด้วยนะคะรวมถึงวันนี้คงจะได้เห็นตัวอย่างจากผู้ประกอบการที่มาในงานด้วยเรียนเชิญท่านค่ะ
ก็งานนี้วันที่ 25-29 พฤษภาคมนะคะที่ Impact Challenger 1-3 เต็ม 3 ฮอลล์เลย ก็เรียนเชิญถ้าเผื่อเป็นผู้ประกอบธุรกิจก็มาวันไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าประชาชนทั่วไปขอเชิญช่วงเสาร์อาทิตย์จะเป็น 28-29 พฤษภาจะได้พบกับผู้ประกอบการไทยจำนวนมาก คือแทบจะเรียกได้ว่าผู้ส่งออกทั้งหมดอยู่ในงานนี้ไหมคะ ผู้ส่งออก 99% ของไทยนะคะ จะได้เห็นสินค้าที่หลากหลาย สินค้าหลายอย่างอาจจะไม่มีขายในช่วงปกติ หรือในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปไม่มีขายก็เชิญมาซื้อสินค้าคุณภาพส่งออกได้ที่งานค่ะ
ก็อยากจะเรียนท่านผู้สื่อข่าวด้วยนะครับ คุณภาพของงานนะครับ เราไม่แพ้ใครในโลกเลยนะครับนะฮะช่วยไปดูแล้วจะเห็นว่าท่านพิทยากรบอกว่าไปมา4 ปีแล้วนะครับ4 ปีกับปีนี้เนี่ยจะผิดกันเยอะเลยนะครับ คุณภาพนะครับ
งั้นแปลว่าปีนี้พลาดไม่ได้นะคะ วันนี้คงได้รับความรู้นะคะ ความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับงาน รวมถึงหลายท่านคงจะได้เห็นภาพรวม แล้วก็เหมือนที่ทุกท่านเชิญนะคะ ดิฉันก็เรียนเชิญด้วยในที่นี้เราจะไปเจอกันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ โอกาสนี้นะคะ ขอขอบพระคุณท่านบริหารทั้ง 3 ท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you very much. เอาละค่ะ ขอนับถอยหลังแล้วนะคะ เริ่มต้นจาก 5 ขอเสียงหน่อยค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ 4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ แล้วก็แสดงความยินดีด้วยนับถอยหลังนะคะ เรียกว่าอีกไม่นานนี้นะคะที่เราจะได้เข้าสู่งานแสดงสินค้าอาหารในปี 2554 THAIFEX-World of food ASIA นะคะในปี 2011 ด้วยนะคะ เรียนเชิญทั้ง 3 ท่านนะคะให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันเลยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านบนเวทีอีกครั้งนะคะ หมดหน้าที่ของดิฉันแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ